ต่อมาราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภให้หยุดฟังก่อนนะครับ กุมภานี้ห้ามประมาท ก่อนไปฟังต่อฝากกดใจกดไลค์กดติดตามปีนี้พ่อหมอยังได้ หนึ่งหมื่น ซับกับเขาบ้างนะครับ เรื่องของการงานการเงินนะครับ ราศีพฤษภ เรื่องจะมีเรื่องของงานด่วนงานแทรกเข้ามาตลอดเวลา ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การเงินระวังเสียเงินก้อนเพราะซ่อมรถซ่อมบ้านนะจ๊ะ เรื่องของสุขภาพบ้างให้ช่วงนี้ให้งดขับรถเร็วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ใช้ชีวิตระวังเรื่องของฟกช้ำดำเขียวเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องของความรักบ้าง คู่รักระวังลิ้นกับฟันระวังทะเลาะกันนะจ๊ะ สำหรับคนโสดก็จะมีคนเข้ามาแบบด่วนๆแบบไม่ทันตั้งตัวนะจ๊ะ ต่อมาของเรื่องของคำแนะนำบ้าง แก้เคล็ดด้วยการบริจาคเงินให้มูลนิธิกู้ภัยนะครับ หรือโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ เพื่อแก้แก้จากร้ายให้เป็นดีช่วยเรื่องการเงินนะครับ ใครที่อยู่ราศีพฤษภนะครับ ให้พิมพ์แคล้วคลาดในคอมเมนต์นะครับ แล้วกดติดตามเพื่อรับพรด้วยนะจ๊ะ เป็นการแก้เคล็ดนะครับ ฝากกดใจกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ